สวัสดีค่ะ แปมปรียพรทรัพย์แสนยากร MCOT DOT NET วันนี้มีเรื่องราวของโดรน หรืออากาศยานไร้คนขับในแนวคิดใหม่ล่าสุดมาฝากค่ะ โดรนหรือ UAV ที่แปลว่าอากาศยานไร้คนขับ ซึ่งมีหลายขนาด ช่วง 2-3 ปีมานี้คงได้เห็นโดรนกันบ่อยขึ้น เนื่องจากมีราคาถูกลงค่ะ หลายคนเล่นแทนเครื่องบินบังคับ หลายคนเอาไว้ถ่ายภาพมุมสูง พอใช้กันมากขึ้นก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะเกิดปัญหาตามมา เช่นอุบัติเหตุโดรนตกใส่รถ สิ่งของหรือคนที่ทำให้เสียหายหรือบาดเจ็บได้ เพราะแม้โดรนบางลำจะดูเหมือนของเล่น แต่โครงสร้างแข็งมาก และใบพัดก็บางและคมมากนะคะ พ่อแม่ที่ให้เด็กๆเล่นโดรนก็ต้องดูแลใกล้ชิด หรือปัญหาเรื่องความมั่นคงอย่างที่สหรัฐกำลังหวาดผวา หลังมีโดรนตกใส่สนามหญ้าทำเนียบขาว เกรงว่าถ้าคราวหน้าไม่ได้มาโดรนเปล่าๆจะทำยังไง ล่าสุดที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE ก็จัดการประกวดออกแบบ UAV ระดับโลกในชื่อ Drones for Good เพื่อเฟ้นหาเทคโนโลยีโดรนโดนที่ปลอดภัยใช้ได้จริง ซึ่งแข่งขันกันมา 1 ปีค่ะ เพิ่งได้ผู้ชนะเลิศคือเจ้ากิมบอลตัวนี้นี่เอง
The world for search and rescue
เอ๊ะ
as well as
โดรนอะไรรูปร่างแปลก
to avoid standing
สาเหตุที่มีโครงล้อมรอบจนกลมดิกแบบนี้ก็เพื่อตัดปัญหาบาดเจ็บเมื่อมีคนโดนโดรนหรือโดรนโดนคน
improve the device larger Already
คราวนี้โดนกันให้สบายแถมชนแล้วไม่ตกไม่พังยังบินไปต่อ
industrial including infrared imaging to see in the dark and through smoke,
ได้ ทีมงาน Fly Ability บอกว่าปิ๊งไอเดียมา
improving the indoor localization capability
จากเหล่าแมลงน้อยที่บินมาชนสิ่งกีดขวางแล้วก็ยังบินไปทางอื่นได้
through visual planning, neon by allowing astronauts
เจ้ากิมบอลตัวนี้ยังใช้อุปสรรคขวากหนามผนังเพดานกำแพงเป็นเครื่องมือพามันไปสู่จุดหมายด้วยค่ะ
identified together with
แบบนี้ไม่ว่าจะเข้าพื้นที่ซับซ้อนคับแคบขนาดไหนก็ยังบินต่อไปได้สบาย
building entering the site to identify the
ผู้สร้างเจ้ากิมบอลยังหวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการนำโดรนเข้าสำรวจพื้นที่อันตรายภัยพิบัติต่างๆ และตั้งใจว่าจะนำเงินรางวัลชนะเลิศ 35 ล้านบาทจาก UAE มาเป็นทุนผลิตสินค้าวางตลาดได้ภายใน 1 ปีค่ะ เทคโนโลยีเป็นกลางมีทั้งผลดีและร้าย 2 ด้านเสมอค่ะ ขึ้นอยู่กับมือมนุษย์อย่างเราๆนี่แหละที่จะใช้มันอย่างไร แปมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ